การศึกษาของคุณชัชชาติสิทธิพันธุ์ รองศาสตราจารย์คุณชัชชาติสิทธิพันธุ์เกิดวันที่ 24 พฤษภาคม 2509 ชื่อเล่นทริป เป็นนักการเมือง นักธุรกิจ อาจารย์ และวิศวกรชาวไทย ว่าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร ในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เขาเป็นที่รู้จักจากข้อเสนอการสร้างทางรถไฟความเร็วสูง ภายใต้กรอบวงเงินกู้ 2.2 ล้านล้านบาท แต่ถูกศาลรัฐธรรมนูญตีตกไป และยังมีภาพลักษณ์เป็นบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี จากภาพหิ้วถุงอาหารในปี 2556 และทำให้เขาได้รับชื่อเสียงมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะบนสื่อสังคมโซเชียล ที่มีการนำภาพไปทำเป็นมีมอินเทอร์เน็ตในรูปแบบต่างๆ ต่อมาเขาลาออกจากพรรคเพื่อไทยเพื่อลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ปี 2565 และชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ ประวัติคุณชัชชาติสิทธิพันธุ์เป็นบุตรของพลตำรวจเอกเสน่ห์สิทธิพันธุ์ อดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาล กับจิตจรุงสิทธิพันธุ์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดา2คนคือ รองศาสตราจารย์ปรีชยาสิทธิพันธุ์ อดีตอาจารย์ประจำภาควิชาสถาปัตยกรรม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธุ์ กรรมการแพทยสภาวาระ พุทธศักราช 2562 ถึง 2564 คณบดีคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย คุณชัชชาติสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา สำเร็จปริญญาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมโยธา เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิศวกรรมโครงสร้างจากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ และวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ เออร์แบนาแชมเพน สหรัฐอเมริกา ด้วยทุนมูลนิธิอานันทมหิดลประจำปี 2510 นอกจากนี้เขายังสำเร็จการอบรมหลักสูตรอีกจำนวนหนึ่งอาทิ หลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านการบริหาร พัฒนาบ้านเมือง มหานครรุ่นที่ 4 มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช และหลักสูตรผู้บริหารระดับสูง สถาบันวิทยาศาสตร์การตลาดทุน หรือวตท.รุ่นที่ 22 เป็นต้น คุณชัชชาติสมรสกับปิยดา พนักงานการบินไทย มีบุตรชาย1คน ซึ่งบุตรของคุณชัชชาติเป็นผู้พิการทางการได้ยินตั้งแต่กำเนิด โดยได้รับการผ่าตัดประสาทหูเทียมเมื่อปี 2545 ความนิยมของท่านชัชชาติเป็นภาพขณะเดินทางไปตักบาตรจนกลายเป็นอินเทอร์เน็ตมีมในขณะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีคุณชัชชาติมีภาพลักษณ์เป็นรัฐมนตรีติดดินอาทิซ้อนจักรยานยนต์รับจ้างโหนรถเมล์นั่งรถสองแถวโดยสารรถไฟ ออกตรวจราชการในพื้นที่ต่างๆรวมถึงการลงพื้นที่เพื่อตรวจปัญหาด้วยตนเองหลายครั้งที่เขาไปตรวจนั้นมักมีหลายครั้งที่ไม่แจ้งองค์กรของรัฐให้ทราบล่วงหน้า สำหรับในโลกออนไลน์ความนิยมได้เริ่มขึ้นจากรูปภาพที่คุณชัชชาติไปทำบุญใส่บาตรภายในวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์โดยมีลักษณะสวมเสื้อแขนกุดหิ้วถุงอาหารและเดินด้วยเท้าเปล่าหลังจากภาพนี้เผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตมีผู้คนตัดต่อล้อเลียนรวมถึงเลียนแบบท่าทางในรูปดังกล่าวจำนวนมากและได้รับการกล่าวขานนามว่าผู้ที่แกร่งที่สุดในปฐพีจนกระทั่งมีแอปพลิเคชันในโทรศัพท์เคลื่อนที่สำหรับคุณชัชชาติโดยเฉพาะซึ่งเมื่อคุณชัชชาติสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็มีเกมบนเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับตัวของเขาอีกด้วย